มากินน้ำพริกระกำกับผักสดและผักนึ่ง และผักชีลาวเจียวกับไข่นะคะ กับป้าน้องนะคะ สนใจตามเข้าไปดูใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องค่ะ ป้าน้องจะแสดงวิธีทำให้ดู น้ำพริกระกำเนี่ย ส่วนมากทางภาคตะวันออกเขาจะทำ คุณแม่ป้าน้องอะทำ ป้าน้องชอบ ระกำกับสละไม่เหมือนกันนะคะ สละเขาจะหวาน แต่ถ้าเผื่อระกำเนี่ยจะเปรี้ยว พอมาตำน้ำพริกเนี่ยเขาจะเปรี้ยวหอม ฉะนั้นนะเราก็ไม่ต้องใส่มะนาวเยอะค่ะ ทางจันทร์เขาจะมีส้มจี๊ด แล้วป้าน้องก็ไม่ใช้น้ำตาล ใช้ส้มเขียวหวานแทนค่ะ เห็นไหมคะ ชาวจังหวัดจันทร์เนี่ยจะมีอะไรแปลกๆค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่ป้าน้องเนี่ยค่ะ ทำกับข้าวเนี่ยจะมีอะไรแปลกๆ ไม่ค่อยเหมือนใครละค่ะ เวลาตำน้ำพริกกะปินะคะ ป้าน้องจะไม่ใส่กะปิเยอะ จะให้หอมก็เอาห่อใบตองหรือใบข่าเผาก็ได้ค่ะ แต่อันนี้กะปิดีนะคะ ป้าน้องไม่ได้เผา ป้าน้องก็ใช้ประมาณสักช้อนโต๊ะครึ่ง ใช้กะปิเยอะมันจะเหม็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอากระเทียมใส่ตำเพื่อดับกลิ่นกะปิ ก็จะมีกระเทียมนะคะ ทางจันทร์จะใช้ส้มจี๊ด ใช้มะนาวนิดหน่อย ใช้น้ำส้มเขียวหวานแทนน้ำตาลค่ะ พริกนี่เราใส่เยอะก็ได้ แต่อย่าตำให้ละเอียดนะคะ บุบๆ ไม่งั้นมันจะเผ็ดเกิน ทางจันทร์เขาพอดีป้าน้องไปจันทร์แล้วก็เจอระกำ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ชอบนะคะ ป้าน้องเป็นคนชอบก็จะใส่เยอะ ใส่ผักเยอะค่ะ ก็จะเตรียมมะเขือไว้ มะเขือพวง มะเขือเปราะ มีมะเขือหลวง มีมะเขือเหลืองก็ใส่ได้นะคะ เม็ดมันจะได้ลอยสวยค่ะ เอากระเทียมตำกับกะปินะคะ เขาจะได้ดับกลิ่นกะปิค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ คุณแม่สอนไว้ว่าให้เอากระเทียมเนี่ยโขลกกับกะปิ เขาจะได้ดับกลิ่นกะปิค่ะ กลิ่นกะปิจะได้ไม่แรง โขลกหยาบๆ ค่ะ บุบพอแตกค่ะ น้องก็จะบีบส้มจี๊ดกับมะนาวไว้นะคะ เราบุบมะเขือกับพริกนะคะ พริกนี่บุบพอแตกนะคะ อย่าให้ละเอียดนะคะ มันจะเผ็ด ใครกินเผ็ดก็เอาไปบี้เอาค่ะ แล้วก็เอาน้ำส้มจี๊ดกับน้ำมะนาวเนี่ยราด แล้วก็คลุกทิ้งไว้ค่ะ คลุกทิ้งไว้ค่ะ เขาจะได้ มะเขือจะได้ไม่ดำแล้วก็ดับกลิ่น กะปิด้วยค่ะ นะคะคลุกทิ้งไว้ ป้าน้องก็จะคลุกทิ้งไว้นะคะ นะคะ คลุกทิ้งไว้สัก5 นาทีหรือ10 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ระกำ กับสละเขาไม่เหมือนกันนะคะระกำเขาจะออกรสเปรี้ยวเนื้อน้อยกว่าสละค่ะแล้วจะหอม ที่จันเวลาเขาตำน้ำพริกเขาจะใส่สละเนี่ยค่ะไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็คลุกทิ้งไว้ เนี่ย ก็มีน้ำส้มจี๊ด น้ำมะนาว สละเอ้ยอันนี้ไม่ใช่สละค่ะระกำเปรี้ยวป้าน้องไปจันมาแล้วเจอต้องรีบใช้ค่ะ นะคะ คลุกทิ้งไว้สัก5 นาที10 นาทีจะได้ดับกลิ่น กะปิดับแล้วก็ทำให้มะเขือไม่ดำค่ะ
ชีลาวนะคะที่ต้นเนี่ยเอาไปเจียว ตีไข่เข้า ล้างอันนี้ แล้วก็ดึง ออกตีไข่พอไข่จะสุกก็เอาผักชีนี่ กินเราไม่ต้องกินกับปลาทอดหรือไข่ค่ะ ป้าน้องปลูกเองค่ะ
เนี่ยค่ะใช้ไข่2 ฟอง ใส่น้ำมันหอย ตีเข้าแล้วก็ใส่น้ำค่ะ ตีแล้วก็ใส่น้ำมันหอยใส่น้ำนิดนึง แล้วเดี๋ยวเอาลงกระทะ ชีลาวนะคะ เก็บมาแล้วก็ล้างค่ะเอาเฉพาะยอดอ่อนๆ แก่ก็ทิ้งไปแล้วรูดนะคะล้างน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวก็ ตีไข่ไว้เอาไข่ใส่ก่อนนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เอาไข่ที่ตีไว้ใส่ลงไป พอไข่ นั่นดับไฟนะคะแล้วเอาผักชีลาวใส่เอาไข่ที่เหลือราดค่ะ ค่ะ น้ำพริกระกำ ของป้าน้องก็เสร็จแล้วนะคะป้าน้องมีทั้งผักลวก ผัก ชูรส แล้วผักกาดขาวแครอทเล่นสีค่ะแล้วผักสดที่สวนนะคะคะน้าก็ที่สวนค่ะแล้วป้าน้องก็ไปเก็บผักชีลาวเนี่ยมา เจียวกับไข่ เอาไข่ใส่ตีใส่น้ำมันหอย ให้เขา เกือบสุกไฟอย่าแรงนะคะ แล้วค่อยเอาเหลือไข่ไว้นิดนึงเอาผักชีลาวที่ล้างเด็ดไว้ลงแล้วก็เอาไข่ราด แล้วก็กลับมาครึ่งค่ะเขาจะได้สวยงามนะคะ